เป็นผู้รู้จักเพื่อนฝูงและหมู่คณะเรียกว่า Parisaññu Parisaññu หมายถึงว่ารู้จักหมู่คณะ หมายถึงว่าจะว่าเพื่อนฝูงอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไปด้วยกันมาด้วยกันอยู่ด้วยกัน หมู่คณะเนี่ยนิสัยคน มันนานาจิตต่างแตกต่างกัน คนหนึ่งชอบพูดมากคนหนึ่งชอบพูดน้อย คนหนึ่งชอบอย่างนั้นคนหนึ่งชอบอย่างนี้ ต้องดูนิสัยหมู่คณะทุกคนให้เข้าใจว่าไอ้คนนั้นเป็นอย่างนั้นนะคนนี้อย่างนี้นั่น เราจึงจะวางตัวกับหมู่คณะนั้นถูก ในการเข้าหมู่คณะต้องดูหมู่คณะ หมู่คณะกลุ่มนี้เขาทำอะไรกัน เขาชอบทำอะไรกัน เมื่อเราเข้าไปในหมู่นั้นแล้วเนี่ยเราจะปรับตัวเข้าหมู่คณะได้อย่างไร มันต้องศึกษาหมู่คณะนั้นให้ได้ เนี่ย Parisaññu ในการ ดูแลหมู่คณะการปรับตัวเข้าหมู่คณะมันทำได้ ดังโบราณที่ว่า เข้า ในบ้านตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามโบราณท่านว่า ต้องหลิ่วตาตาม ถึงจะขัดในความรู้สึกตัวเองอยู่ก็ตามเถอะพยายามกดตัวเองเอาไว้ให้ได้พยายามเข้าหมู่ซะก่อน ในวิธีนี้ แต่ก็ระวังว่าหมู่นั้น ถ้าเป็นหมู่อันธพาลเราพยายามหลีกเลี่ยงให้ไกลที่สุด ถึงจะอยู่ด้วยกันพยายามหลีกเลี่ยงใจให้มากที่สุดอย่าไปติดของสิ่งนั้นเพราะว่าหมู่ต้องดูหมู่คณะ Parisaññu หมู่ไหนเราควรเข้าหรือไม่ควรเข้า เนี่ยกลุ่มนี้แหละ หมู่หนึ่งมันต้องมีนักปราชญ์บัณฑิตมันมีแฝงอยู่นั่นแหละ แต่ก็มีคนพาลแฝงอยู่ด้วย ถ้าคนพาลแฝงอยู่นี่คนพาลแฝงอยู่ในนี่ การปรับตัวเข้าคนพาลปรับตัวยังไง คือคนจะเอาใจเขาให้มาก เอาใจเขาให้มากเพื่อให้เรารอดพ้นไปจากความศัตรูจากเรา คุณงามความดีที่การสงเคราะห์ต่างๆต้องทำกับเขาดีๆทุกสิ่งทุกอย่าง คือเอาใจเขา เอาใจเขาเพื่ออะไรเพื่อให้เรารอดพ้นจากความ ที่เขาทำร้ายเรานานาประการได้ นี่ก็ว่าคนพาลเนี่ยต้องระวัง เนี่ยข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่